สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 24 กันยายน ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าทำ all time high ต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 เมื่อวานช่วงกลางวันทำ all time high จุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ที่ 3,790 ดอลลาร์ กลางคืนมีแรงเทขายออกมา ปิดตลาด 3,763 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 17 ดอลลาร์ค่ะ ความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจโลกจากนโยบายภาษีของทรัมป์ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ตลาดมีความหวังว่าเฟดจะเดินหน้าลดดอกเบี้ยต่อไปทำให้มีแรงซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง เมื่อคืนที่ผ่านมาพาเวลประธานเฟดมีการแถลงว่าความเสี่ยงเงินเฟ้อมีแนวโน้มขาขึ้น ความเสี่ยงของการจ้างงานมีแนวโน้มขาลง เป็นสถานการณ์ท้าทายของเฟดค่ะที่จะทำให้มีความเสี่ยงภาพด้านราคาแล้วก็การจ้างงานเต็มที่นะครับการที่พาเวลพูดอย่างเงี้ยก็มีความเสี่ยงเรื่อง stagflation ก็คือเศรษฐกิจชะลอตัวลงเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น สหรัฐเคยเผชิญกับ stagflation ในช่วงทศวรรษ 1970 แล้วก็ต้นทศวรรษ 1980 นะคะตอนนั้นเกิดปัญหาเรื่อง oil crisis นะคะราคาน้ำมันพุ่งขึ้นเท่าตัว ราคาทองคำก็พุ่งขึ้นเท่าตัวเช่นเดียวกันนะคะก็มีสงครามเกิดขึ้นในทางด้านตะวันออกกลางนะคะแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้คงต่างจากตอนนั้นทีเดียวนะคะตอนนี้ราคาน้ำมันไม่ได้พุ่งสูงขึ้นค่ะแล้วก็ความต้องการน้ำมันเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีแนวโน้มลดลงจากเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับมีรถยนต์ไฟฟ้า EV มาทดแทนรถยนต์ที่ต้องใช้เครื่องยนต์เบนซิน หรือว่าดีเซลนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าสถานการณ์ก็คงแตกต่างจากตอนนั้นพอสมควรนะคะโอกาสที่จะเกิด stagflation รุนแรงเหมือนตอนนั้นอาจจะน้อยนะครับแต่ก็มีแนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาจะชะลอตัวลงนะคะส่วนเมื่อคืนอเมริกาเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนกันยายนออกมาต่ำกว่าคาดการไว้ลดลงเหลือ 52 นะคะ ภาคการบริการก็ออกมาต่ำกว่าคาดการไว้ลดลงเหลือ 53.9 นะคะสองตัวยังสูงกว่าระดับ 50 นะคะ ก็สะท้อนถึงว่าก็ยังมีการขยายตัวอยู่นะคะสำหรับภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการของอเมริกา ทางด้านกองทุน SPDR หลังจากที่มีการซื้อทองคำอย่างหนักนะคะเมื่อวานเริ่มนิ่งๆถือของทองเท่าเดิม คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขยอดขายบ้านใหม่เดือนสิงหาคมตลาดคาดการณ์ว่า จะออกมา 650,000 ยูนิตค่ะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวไซด์เวย์ สังเกตมีแรงเทขายออกมาช่วงกลางคืนแต่ว่าเช้านี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่เชื่อว่าการ rebound ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยคงไม่ได้ รุนแรงแล้วนะคะการปรับขึ้นคงเริ่มมีกรอบจำกัดพอสมควรเครื่องมือทางเทคนิค เกิดสัญญาณที่ซื้อมากเกินไป ต้องระดับที่ค่อนข้างจะมากแล้วนะคะ RSI ใกล้ๆ 80 เข้าไปแล้วนะคะ งั้นแนวต้าน 3,780 ดอลลาร์ 3,790 ดอลลาร์นะคะอาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างแล้วแนวรับ 3,750 ดอลลาร์ 3,730 ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่ง ของไทยนะคะเมื่อวานทำ all time high จุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ ขายออกแตะ 57,000 บาทแล้วนะคะเมื่อวานราคาทองเพิ่มขึ้นถึง 1,050 บาทนะคะ แนวรับให้ไว้ 56,650 บาท 56,400 บาทค่ะ แนวต้าน 56,950 บาท 57,050 บาทนะคะช่วงนี้ทองสปอตขึ้นเงินบาทก็อ่อนด้วยค่ะหนุนราคาทองในประเทศช่วงนี้เลยค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะลงทุนระยะสั้นแนะนำว่าขายออกไปก่อนถ้าเห็นราคาทองคำทะลุ 57,000 บาทนะคะลงทุนระยะยาวก็อาจจะแบ่งขายบางส่วนเช่นเดียวกันค่ะ เก็งกำไรระยะสั้นนะคะดูประมาณ 56,400 บาทถึงประมาณ 56,650 บาทซื้อเก็งกำไรระยะสั้นนะคะลงทุนระยะยาวก็ยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อเก็บนะคะโกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไรดูทอง spot ที่ 3,750 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,730 ดอลลาร์ โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร 3,755 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,735 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า 6 สตางค์31 บาท 81 สตางค์นะคะแนวโน้มอาจจะอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ แนวรับประมาณ31 บาท 60 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน31 บาท 90 สตางค์ถึง32 บาทนะคะ USD Future แนวรับแนวต้านเท่ากับเงินบาทนะคะ trading ตามกรอบได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ